ลืมผักขาแกงหน่อไม้หรือเบิดใจจากนาแกน ทิ้งเสียงแคนหมอลำร้องไปหาญ้องผู้อื่นดีละบ่พี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิ คนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเนาะค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องนำแนวทางมาฝากมาต่อ หลายๆคนก็สิบอกว่าแม่นหลังหวยออกห้ามพลาดสามตัวแตกเนาะค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ขนาดหวยฮานอยเนาะค่ะลงให้ซุมื้อเพิ่นก็มาเม้นว่าแม่นหลังหวยออกเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยแอดก็ลงให้ตั้งแต่ห้าโมงบางมื้อก็สี่โมงก็ลงแล้วแล้วแต่อาจารย์ให้ไวให้ ให้ช้าเนาะค่ะพี่น้องบ่มีแม่นหลังหวยออกเนาะค่ะ แอดลัดดายิ่งอยากให้ทุกคนมีโชคเนาะค่ะพี่น้องสิได้มีเงินใส่กระเป๋าหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเรามักตัวเลขคือกันเนาะค่ะพี่น้องคะ กะฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เนาะค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะพี่น้องเว้าหยังผิดพลาดก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เพราะว่าแอดก็เว้าตามความจริงเนาะค่ะพี่น้องคะ เรามาเริ่มกันที่แอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะพี่น้องคะเด่นที่สาม ตารางศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องข้อมูลแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดเนาะค่ะงวดหนึ่งเดือนเก้าจังเข้าเนาะค่ะพี่น้องคะ เรามาตามต่อกันที่อาจารย์จอยคอกช้างเนาะค่ะพี่น้องคะหนึ่งเดือนสิบหกหกค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง แปดห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง และห้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องข้อมูลแนวทางอาจารย์จอยคอกช้างเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นเพียงแค่ข้อมูลและแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง ไปต่อกันที่ผมซื้อดำเนาะค่ะพี่น้องแนวทางเน้นล่างเด้อพี่น้องจ้า สี่ศูนย์ สองศูนย์ และสี่สองเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดงบหลายกะกลับนำเด้อพี่น้อง มาต่อกันที่เพจมะยมแดงเนาะค่ะหลังจากเข้าสามตัวยาวต่อเนื่องกะงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะงวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องเด่นที่หก หกหนึ่ง หกสอง หกเก้าเน้นหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ค่ะ ตามต่อกันที่เศรษฐีเรือนทองเนาะค่ะหลุดมาหลายงวดแล้วงวดนี้เจาะให้เน้นๆไปเลยเม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามสองเจ็ดหกหนึ่ง ปกติเพิ่นสิให้ชุดสามตัวสามหางเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้เปลี่ยนใหม่ ตามต่อกันที่เลขสายด่วนเนาะค่ะ เข้าที่หนึ่งสอง งวดนี้ปล่อยมาแล้วพี่น้องค่ะ หกเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด หกเจ็ด กันเจ็ดศูนย์ ล่างเม็ดเดียวแขนๆที่สองศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง ซื้อบนกันล่างนำเด้องวดที่ผ่านมาก็เข้าบนเนาะค่ะพี่น้อง ตามต่อกันที่หวยใบนี้เนาะค่ะ เข้าที่หนึ่งสอง งวดนี้ปล่อยมาแล้วเนาะค่ะ บนและล่างเนาะค่ะ เด่นที่เจ็ดเจ็ดและห้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้าศูนย์และเจ็ดเจ็ดบนและล่างเท่านั้นค่ะ ไปต่อกันที่แอดใต้ฟ้าเนาะค่ะ วิ่งรูดที่สอง เข่าที่สองหนึ่งของเพิ่นเนาะค่ะ งวดใหม่ปล่อยมาแล้ว รูดที่ศูนย์คืออาจารย์นอตตีเลยพี่น้อง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ และแปดศูนย์ มาลุ้นกันเนาะค่ะ รูดศูนย์สิมาบ่ ตามต่อกันที่แนวทางนี่เนาะค่ะ เข้าสามตัวตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้อง แอดวาวาเนาะค่ะ เด่นที่สี่ หก สี่หนึ่ง หก สี่สอง เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบลงแล้วเด้อพี่น้อง แนวทางงบน้อยเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็จัดตามใจมักได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะ ผู้ใดรอแนวทางฮานอยรอเด้อพี่น้อง ตอนแลงแอดสิลงให้ทุกแลงเนาะค่ะ กะโศกหมานช่วงนี้กะเข้าเดินดีทุกสำนักเนาะค่ะพี่น้อง อาจารย์กรกะแตกซุมื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักเล่นแนวทางรายวันเนาะค่ะพี่น้อง แอดกะจวดจ้าดทุกมื้อคือกันช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกับวันศุกร์ ขอให้มีแต่ความสุขคือซื่อเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ